ช็อตสวัสดีค่ะทุกคนก็เพิ่งเลิกงานมาแล้วก็วันนี้วันหยุดแต่ก็ไม่ได้หยุดนะจ๊ะก็วันนี้ก็จะเวลาว่างก็จะมาอัดคลิป ก็วันนี้ก็จะแต่งลุคนางโชว์ให้ทุกคนดูเลยค่ะว่าผลออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็เครื่องหัวก็เพิ่งทำเพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่เองค่ะ แล้วก็ชุดองค์ประกอบทุกอย่างก็เพิ่งทำเมื่อกี้จ้ะแล้วก็ ไม่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็ไปแต่งหน้าเลยค่ะ ก็ใช้รองพื้นตัวนี้เลย วันนี้ขอแบบไปเร็วๆนะจ๊ะ ใช้รองพื้น cushion matte โอเค ขอใช้มือเลยค่ะ ก็จะสังเกตนะแบบ หน้ายังแบบไม่ได้แบบนี้เลย ก็จะแต่งหน้าลงไปเลย โอเค จากที่ดูอะไรนะ ก็คลิปแบบแม่ๆพี่ๆนางโชว์อะไรอย่างงี้ก็แบบทุกคนแบบหน้าฉ่ำหน้าฟาดมาก กระจก คัดเบ้าอย่างนี้มันจะทำให้ตาโตขึ้น มากที่สุด เพราะว่าแม่ๆพี่ๆนางโชว์ทุกคนก็จะอยู่บนเวทีก็ทุกคนหน้าฉ่ำหน้าแบบ ทุกคนหน้าสวยอยู่แล้วอ่ะ แต่ก็แบบ วันนี้ลองแต่งลุคนางโชว์ดูหนึ่งวันนะคะ วันนี้ใครได้ดูเกย์พาเลทที่กรุงเทพบ้าง แบบเวอร์วังมาก เนี่ยถ้ามีเวลานะก็จะ อยากลงไปแบบเดินร่วมขบวนแต่ก็ได้ส่งกำลังใจแล้วก็ได้อะไรนะ ดูกดไลค์กดแชร์แต่ละเพจอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้กลุ่ม LGBTQ+ ของเรานะจ๊ะให้แบบ ประสบความสำเร็จในการที่ เราจะได้อยู่ยง โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็ไปติดขนตาแล้วก็ไปใส่ตุ้มหูแล้วก็ทาลิปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ไปเลยค่ะไปใส่ชุดแล้ว finish look นะคะไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ finish look อะไรถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วนะคะก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะก็ ชุดนี้แล้วก็เครื่องหัวทำในวันเดียวประมาณไม่ถึง1 ชั่วโมงมั้งประมาณ30 นาทีอ่ะฮะก็แค่ติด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 กาวแต่อันนี้ก็เอาสกอตเทปแล้วก็เอาอะไรนะ เขาเรียกอะไรอะที่กระดาษห่อของขวัญเออนั่นแหละก็ทำเอา แป๊บเดียว โอเคค่ะก็ไม่ไหวแล้วตอนนี้เหนื่อยร้อนก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็คลิปหน้าคลิปต่อไปพอใส่จะทำคลิปอะไรแล้วก็คลิป vlog อะไรดีๆก็เดี๋ยวจะอัพเรื่อยๆนะคะพยายามแบบทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆที่ทุกคนจะได้ติดตามอะไรใหม่ๆนะคะก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ